ເຮົາຂໍຈະເລີນສຸກຈະເລີນພອນ ອອກຕົນຍາດໂຍມຊາວພຸດທະບໍລິສັດທັງຫຼາຍ. ມື້ນີ້ອາດຕະມາຈະໄດ້ມາເທດແມ່ทองมา คำกรที่ 3 ເນາະ. ບັດນີ້ມານດາເຈົ້າໄດ້ຟັງຄຳລູກຊາຍເອີຍ ຄຳບໍ່ເຄີຍລູກກ່າວຕ້ານ ໃຈສະທ້ານດອກຫວັ່ນສວງ ຍິນສຽງລູກກ່າວທ້ວງ ຊ້ຳຕະຫວາດຄຳແຂງ ອົກໃຈແຮງສະໝອງທຶບ ແທບຊິວິນດອກວຽນລົມ ສຽງຄາລົມລູກຊາຍຮ້າຍ ຫິວຫຼາຍຈົນລືມສວງ ทองมาເອີຍ ຮ້າຍໃຫ້ແມ່ຈັງນ້ອງ ຢາກໂຫ່ຮ້ອງກະພ້ອງກັນ ແສນຊິອົດດອກອົດກັ້ນ ຄັນໄຫວຫວັ່ນຊ່ວງໃນ ວ່າຊິທຳຍັງໃຈ ຄອຍປະໂລມລູກຊາຍແກ້ວ ເຮັດຈັ່ງໃດກະເລີຍແລ້ວ ບໍ່ເຫັນແປ້ວເອີຍ ອັນຈະລອງ ຈຸກໃນຄໍຄັນອັ່ງແໜ້ນ ມັນຊວງແຄ້ນຄັກກະໃຈ ກັ້ນນ້ຳຕາໄວ້ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ໄຫຼຫຼັ່ງທາງລົງ ໜັກບໍ່ມີຫວັງປົງ ອັ່ງອຸລາຄັນໜັກອຶ້ງ ມືຂວາດຶງເຊິງຜ້າ ລູກทองมา ຟັງແມ່ກ່ອນ ໂອ້ໂຫຍ ເຈົ້າຢ່າຟ້າວຟັງຮ້ອນ ດອກຄົນຮ້ອນອັ່ງກະໃຈ ສົມພໍໄດ້ຫາກຊິໄດ້ ຄັນເຈົ້າໄຕ່ຕອງຕຶກ ຖ້າສິດສອນລ້ຳເລິກ ສູ່ປະເດັນຊິເຫັນແຈ້ງ ແມ່ຫາກແພງສະເໝີດ້າມ ຂອງກິນແມ່ກະສົ່ງ ทองมาເອີຍ ຜູ້ມາສົ່ງແມ່ກະອິດອ່ອນຕ້ອນ ຫົນຮ້ອນຢ້ານແຕ່ສວາຍ ຂໍອະໄພຄັນແມ່ດ້ວຍ ມື້ນີ້ປ່ວຍກະທັນຫັນ ລຸກບໍ່ທັນກະຕາມການ ວຽກງານກະຫຼາຍລ້ນ ຊົ່ວແມ່ຈັ່ງຫັນພົ້ນ ແມ່ກັບມາໄດ້ເຂົ້າປ່າ ລູກຫຼ້າເອີຍ ເກັບໝອນມາກະຕາຂອນ ເຈຍໝອນຢູ່ຈັ່ງສວາຍ ຍັງໄປສອນຢູ່ອີກດ້ວຍ ຊົ່ວຊິອວຍກະຈົນຫິວ ໄດ້ປາຊິວສົມໃຈ ແມ່ກໍໄຟດອກໝົກຕ່າງ เบิ่งเป็นหยังลูกชายหล่า เบิ่งหมกปลากำลังไข่ หมกหนึ่งแม่นั่นฝากไว้ ถวายอ้ายไปใส่เพล แม่กะเว้าหลิ้นๆ ว่าสิฮ่วมพางาย หมกปลาหลายกันเหลือเกิน แจ่วบองกะพอจำ อย่าคิดนำเลยทางเข้า แม่บ่เอากองข้าวใหญ่ ทองมาเอ้ย กองข้าวนี่แม่ยัดไว้ ถึงสิน้อยกะถึงเต็ม กองข้าวน้อยอ่อนตอน แน่นอังทางใน อย่าอ่อนใจไปเลยคำ บาดเจ้าเผยสิลงห้อง โอ้โห โอ้ย ว่าทางในนั้นบ่ทันเห็นลูกอย่านาย เจ้าอย่าย้านตั้งแต่ตาย ลองกินก่อนลูกแก้ว สิเศร้าเศร้าว่าเสื่อนใจ ลูกคำเอ้ย บัดนี้มารดาเจ้าจวนใจสิหลุดขาด โอ้ย ถืกลูกฟาดด้วยแอกน้อย แม่ขอไว้กะบ่ฟัง เลยละว่าทองมาเอ้ย ว่าจะเว้าต่อโลก ผิดหรือถูกแม่บ่เว้า ขอเพียงเจ้าให้คิดหวน จั่งว่าทุกสิ่งล้วน อดีตเก่าดอกคราวหลัง ตอนเจ้ายังเยาว์วัย แต่เกิดมาดูฟัง แม่ถนอมทองหล้า ส่ำดวงตาเอ้ย คันสุมทรง เห็นกะบ่ให้ไต่ ให้กะบ่ให้ต้อง ประคองไว้จนใหญ่สูง เก้าสิยาก 10 สิยุ่ง อันงานเวียกนานา แม่บ่ปล่อยบุตตา แม่คอยสู้ถนอมเลี้ยง เสียงลูกเฮหนไห้ ใจมารดากะฮ้อนวู เสียงลูกหัวซื่นสู่ กะคอยยิ้มอิ่มละมุน ทบทวนมาตั้งแต่ปุ้น จนกระทั่งวัยคะนอง แม่กะปุนปองฮักคู่สุคนคำแก้ว ไปเที่ยวแถวเมืองบ้าน ไปนั้นแม่กะห่วง ทองมาเอ้ย แม่ของคนตังปวง เพิ่นกะเป็นจั่งซี้ สิคือดามว่าดังการ แม้นสิทุกข์ห้อยสั้น คันเขินขาดสินทรัพย์ มีบุตตาเพิ่นถือนับ ส่ำว่ามีดอกเงินล้าน ผู้หากฐานคงมั่นมีเป็นตันกันล้านโกฏิ แต่ว่าขาดลูกเต้าแม่นไผแล้วสิว่าดี ลูกสำคัญจังสี่เป็นโซ่จองจงจิต ทองมาเอ๋ย แม่บ่เคยกะนิ่งคิดว่าสิสั่งดอกยังเฒ่า อายุ 20 จนถึงถ้วน แม่จังจวนให้บวชมอม ลูกยังว่าบ่พร้อม จึงเอาอ้ายนั้นบวชแทน แม่บ่เคยเกียจแค้น ตามใจลูกประสงค์การ อยากทำงานแทนคุณแม่ก็ตามใจแล้ว ขอให้บุตรตาแก้วคะนิ่งหลังเอ๋ย คันเปลี่ยน ถ้ากวดดูสิฮู้เกลี้ยง ตามเบื้องแม่แถลง ยิ่ง 10 บุญ 20 กว่าแล้ง แม่กะแต่งตามใจ บ่เคยไขคำคด คันด่าความคำกลาง เอิ้นแต่คำ เอิ้นแต่ลาวาจากะหวานอ่อน โอ้โห โอ้ย เจ้าเป็นหยังบ่อาวรณ์ แม่มาส่ง แม่มาส่งข้าวสากกะเพียงด้ามดอกเทื่อเดียว ลูกยังใจโหดเหี้ยม ฆ่าแม่ได้ลงคอ อีหยังน้อมาสิง ลูกบ่หลิงคุณแก้ว แม่นี่ต้องดูแล้ว ต้องมีแนวกันป่วนแปง ทองมาเอ๋ย เพียงหิวข้าวแล้วกะฆ่าแม่ มันเป็นไปบ่ได้ อันใดน้อโลดบ่ควร แฮ่งคิดไปกะแฮ่งวน คันมัวมืดหน้าสายแสง คงสิมรณังตายแน่จริงตอนนั้น โอ้ย ตายย้อนลูกกอดท้อง แม่บ่จองกำเวร ถ้าว่าเป็นข้าวสวย คันช่วยเหลือบ่มีได้ การช่วยเหลือบ่มีได้ คราวนั้นมารดาไท้หัวใจเอ๋ย ได้เส้นเศร้า โอ้ย จังว่าเสียงปากเว้ากะเบาแล้ว ได้แซวลง บัดนี้ขันธาตุลมจวนสิแตกพังทลาย ถึงคราวตาย ดับชีวี ถึงคราวตายดับชีวี ปากบ่มีเสียงแล้ว ตั้งสติตรงแนว ตามแนวพุทโธวาท ตามแนวพุทธศาสตร์ สิสามารถล่วงขึ้นเมืองฟ้าสู่สวรรค์ ในกาละครั้งนั้น กะนิ่งต่อกองกุศล บำเพ็ญตนแสวงมามากประการหลายแล้ว ใส่ผ้าเหลืองลูกชายแก้ว ปรากฏการบานชื่น บ่คิดถึงอย่างอื่น พุทธังส่งต่อตั้ง ความกั้งความกระใจ บ่พอคราวกะจึงได้สงบเงียบสังขาร ดวงวิญญาณลอยลับสู่คติเมืองฟ้า ตายฮักษานอนนิ่งบ่ไหวติงเอ้ย ตั้งต่อหน้าอ่อนซ้อนผู้สร้างก่อมาตูขาดพลาดพลั้งสิขังหอน อยู่อบายเลยตายจ้อย พอกะอยู่